สวัสดีค่ะวันนี้น้องเอสาวสองนะคะพาท่านผู้ชมมาที่บ่อเจ็ดลูกค่ะสถานที่ท่องเที่ยวที่มีประวัติศาสตร์นะคะ อันยาวนานค่ะ ที่นี่อยู่ในพื้นที่ของตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ เราไปชมประวัติศาสตร์กันเลยค่ะ ว่ามีความลึกลับซ่อนเร้นยังไงบ้างนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ลูกที่รู้จักกันในชื่อภาษามาลายูว่าลากาตูโยะตำนานชื่อบ้านบ่อเจ็ดลูกนี้เล่าสืบกันต่อมาว่า บุคคลกลุ่มแรกที่เข้าไปอยู่อาศัยคือพวกชาวเลหรือชาวน้ำที่อพยพมาจากเกาะ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากฝั่งออกไป ขณะที่อพยพมาอยู่นั้น พวกชาวเลได้ขุดบ่อเพื่อให้มีน้ำดื่ม น้ำใช้ แต่ปรากฏว่าไม่มีน้ำออกมาเลย เขาพยายามขุดบ่อแล้วบ่อเล่าก็ไม่มีน้ำใช้ได้จนกระทั่งถึงบ่อที่ 7 จึงมีน้ำออกมา ปัจจุบันน้ำทั้ง 7 ลูกนั้นก็ยังปรากฏเป็นหลักฐานให้เห็นจนทุกวันนี้ หมู่บ้านดังกล่าวจึงได้ชื่อว่าบ่อเจ็ดลูก นี่น่าจะเป็นบ่อแรกนะคะ บ่อแรกที่มีความสวย มากเลยนะคะ บ่อที่หนึ่งนะ
คือมันอาจจะไม่ใช่บ่อที่หนึ่งเพราะว่า
อาจจะไม่ใช่บ่อที่หนึ่งก็เป็นได้นะคะ แต่ก็ที่นี่มี1 2 3 4 5 6บ่อที่7อยู่หลังป้ายนี้ค่ะ เที่ยวหากจะลงเกาะนะคะ ไปเที่ยวตามเกาะแก่งก็ต้องแวะที่นี่ก่อนนะคะ เพื่อมีการเช็คอินปักหมุดนะคะ ว่ามีความสวยงามอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้น้องเอสาวสองเราจะไป ชมบรรยากาศรอบๆนี้กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงทะเลกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือตีหมานะคะ หรือชาวบ้านภาคกลางเรียกว่าถังตักน้ำนะคะ ที่ตักน้ำนี่คือตีหมาของคนภาคใต้นะคะ เราจะไปตักน้ำดูว่าน้ำใสขนาดไหนนะคะ
<laughs> ตักง่ายน้ำให้คุณไหม
เราต้องตักนะคะ
เซียน <laughs> ค่อนข้างเซียนเลยนะคะ
น้ำใสนะคะ เทตรงไหนด้วยคะ นี่น้ำนะคะ น้ำจืดนะคะ น้ำใส
ซับตัว
ครับดูโอเค
หน้าอก อืม
ท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราจะไปพบกับไกด์ท้องถิ่นค่ะ บางนัดหรือพี่นัทนะคะ เราจะไปดูว่าที่นี่มีประวัติเป็นความยังไง และมีความสวยงามยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ พี่ครับ
พี่นัทคะที่นี่มันคืออะไรแล้วมีความสวยงามยังไงบ้างคะ
ที่นี่ก็เรียกว่าทะเลแหวกครับสันหลังมังกรนะครับ ตัวนี้นี่ฮะอยู่ที่บ่อเจ็ดลูกครับพี่นะฮะก็อยู่หน้าชุมชนเลยฮะ นี่ตรงจุดเราลงเรือก็มองเห็นเลยฮะจุดนี้นี่ครับ ผมว่าทะเลแหวกตัวนี้นะสำหรับผมนะมันสวยสุดแล้วครับ นะฮะที่อยู่ในโซนนี้นะฮะเพราะว่ามันอยู่ ตรงจากเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่งอะฮะ ที่มันเชื่อมต่อกันมีความยาวก็เกือบเกือบกิโลนะฮะครับผม
ค่ะนี้เราก็ได้ความรู้จากไกด์ท้องถิ่นนะคะบางนัดนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำเที่ยวตลอดทางทริปสายแห่งนี้ค่ะ เราไปชมบรรยากาศการท่องเที่ยวสวยๆกันต่ออีกเลยค่ะบาย กลางปราสาทหินพันยอดค่ะที่มีความสวยงดงามจริงๆนะคะ วันนี้มานะคะ โอ้โห ใส่อยู่เหมือนชายเลยค่ะวันนี้ โอเคค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้น้องเอสาวสองนะคะ เราก็อยู่กลางใจปราสาทหินพันยอดที่มีความสวยงดงามนะคะ มีความสวยจริงๆค่ะ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะคะ ต้องมาเที่ยวให้ได้นะคะ เที่ยวอย่างปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกและเสื้อชูชีพนะคะ